โอเค สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็วันที่พุธแล้วใช่ไหม
วันพุธแล้ว
อ่ะเข้ากลางสัปดาห์แล้วมาดูครับตลาดหุ้นวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่าครับ
อ่ะก่อนดูอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ
อ่าอย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้มีแจ้งเตือนถึงทุกคนนะครับ
อืมครับโอเคมางั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่
อ่า
อ่าดูวันนี้ เซตวันนี้นะครับก็พักกับพักกับซึมซึมนิดหน่อยนะลบไปแค่ สองจุดศูนย์สอง จุดหรือ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ volume ก็แต่ volume ทะลักนะ แปดหมื่น กว่าล้านเลยวันนี้ใช่ไหม
เยอะเนาะเยอะ
แท่งคือแท่งแดงเริ่มมีการเทขายแต่ลงกันไม่เยอะนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าลักษณะแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีตัวใหญ่พยุงตลาด เพราะถ้าแดงเยอะๆแล้วลบไม่เยอะก็แสดงตัวใหญ่พยุงนี่เป็นการพักเฉยๆพักเพื่อรอที่จะจะเบรกไหมก็ ก็เดี๋ยวรอดูตลาดเฉยแต่ลักษณะการพักเนี่ยถ้าซูมมาดูใกล้ๆเนี่ยนะครับ มันจะคลื่นย่อยจะลักษณะเป็นมีตี trend line ออกออกจอกออกโทนแบบ down trend line เหมือนกันนะ ในคลื่นย่อยเพราะอาจจะพรุ่งนี้อาจจะได้ได้พักอีกสักหน่อยก่อนแล้วค่อยค่อยว่ากันนะครับ อาจจะพักรอสถานการณ์พักรออะไรพวกนี้ก่อนว่า เอายังไงกันต่อทั้งการเมืองทั้งภายในทั้งภายนอกประเทศตอนนี้ครับอ๋อนะโอเค
<laughs> อ่าถ้าถ้าตามเราก็ไอตัวที่เราดูกันเมื่อวานวันนี้ก็เทกันเทกระจายกันเลย
อืม อ่า อ่าหลายตัวเราก็บอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยุ่งเขานะอย่าเพิ่งยุ่งนะต้องรอมย่อก่อนนะบางบาง
ออกข่าวกัน
บางตัวไม่ย่อมียุบเลย
ออกข่าวกันวุ่นวายเลย
เออครับอ้อมาวันนี้ตามตัวไหนกันบ้างครับวันนี้
อ่ะตัวแรกครับซี
ครับ
พี อาร์ ครับ
ซี พี อาร์ นะครับ ซีพีอาร์
จะช่วยเราได้ไหมซีพี
อ่ะดูซิจะปั๊มขึ้นไหม
อาร์
ซี พี อาร์ จะปั๊มขึ้นไหมนะ ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ ที่สนอกสนใจก็เพราะว่า ซี พี อาร์ นี่ลักษณะ คือดูพฤติกรรมนิสัยกันนะ
อืม
หลังจากที่เขาจุดพลุขึ้นไปชุดใหญ่แบบนี้แล้วก็พักตัวลงมาเป็นคลื่น A นะครับแล้วก็เริ่มนะครับเริ่มรักษาฐานตอนนี้ break high แท่งนี้ break high เสร็จแล้วก็ย่อลงมาเป็น higher low ลักษณะการย่อ volume ก็แห้งอยู่นะ
อืม
ขึ้นมาแหย่ขามาจุ่มน้ำที่ เอ เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วก็เด้งกลับ อ่า โอกาสตัวนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วนะ ซี พี อาร์ ต้องบอกเป็นโอกาสดีก็คือเขาย่อยังไม่หลุด low สัญญาณตัวของ bearish divergence อะไรก็ยังไม่มานะงั้นต้องบอกว่าสวยครับ วางแผนเทรดได้ตัวนี้ครับ stop loss เขาอยู่ประมาณโซนแถวๆสัก หกจุดเจ็ดห้าหกจุดเจ็ดห้า
หกจุดเจ็ดห้า
ครับ แนวต้านแรกให้ก่อนก็คือต้านที่เขาเคยไปชนแล้วไม่ผ่านก็คือแถวๆสัก หกจุดหกศูนย์ วันนี้เอ้ยโทษ
เก้าครับเก้า
เก้าเก้าเก้า นะครับ เก้าจุดหกศูนย์
<laughs>
นะครับ ประมาณนี้ครับ
อ่าแถวๆนั้นนะ
ตรงนี้ส่วนนี้ครับคือแนวต้านแรกที่จะไปเจอกันนะครับก็มีโอกาสที่จะเด้งได้เฝ้ากันดีๆและลักษณะ volume ของเขาใช่ไหม พอจังหวะขึ้น volume peak ขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วเวลาพักแห้งๆแบบนี้น่าสนใจน่าสนใจตัวนี้น่าสนใจตัวนี้นะพรุ่งนี้ก็
อืม
ดูดีๆวันไม่พรุ่งนี้มะรืนนี้ถ้าเขาไม่หลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบนะ มีสิทธิ์เด้งมีสิทธิ์เด้งให้เห็นกันสำหรับตัวนี้ครับอ่า
อ่า
ซี พี อาร์ สวยครับสวยครับ
อ่าครับตัวต่อไปครับ
อ่า ครับ
ตัวใหญ่ของเราเลยครับ BGRIM ครับจาน
B กริม B กริมโรงไฟฟ้า
ใช่
B กริมนะครับ B กริมครับ มาดู B กริมซิ หน้าตา BGRIM เนี่ยอ่า BGRIM นี่ทรงก็เป็นขาขึ้นมาระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็มี bearish divergence ในส่วนตรงนี้แล้วก็พักตัวลงมานะครับ การพักลงมาครั้งนี้ ตัวของ อาร์ เอส ไอ เริ่มทำ new low แล้ว แล้วก็เริ่มเด้งนะครับ เริ่มเด้ง จริงๆตัวของเขา BGRIM เนี่ยก็ต้องบอกว่า อานิสงส์จากเรื่องประโยชน์ของเรื่องค่าฟงค่าไฟก็ยังอยู่แหละนะ แต่ช่วงที่เทขายในเทขายน่าตกใจนะ volume แรงมากเรื่องนะ การย่อจังหวะแบบนี้ย่อแล้วมี new low ก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นมาแต่ว่ามีเด้งแต่ว่าแนวต้านก็ใกล้ๆจะเจอแนวต้านที่ อี เอ็ม เอ สองร้อยวันประมาณแถวสามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบแปดก่อนใกล้ๆนะครับ ที่จะไปเจอสำหรับ BGRIM ก่อนนะเพราะว่า
อือฮึ
ถ้าคือเขาขึ้นเขาขึ้นไม่ทีไม่แรงตัวใหญ่ๆขยับมันไม่เยอะนะครับ stop loss นะ stop loss ก็ให้ไปตรงที่เดิมนะที่ที่เขาลงมาทำ low นะ double top bottom อย่างสามสิบได้สามสิบหกบาท
สามหกบาท
อ่านะครับก็ไม่ลึกมาก
อืม
เก็บเล่นกันแบบวันสองวันไม่ได้อาจจะต้องเก็บระยะกลางระยะยาวสักนิดหนึ่งตัวนี้ครับถือ
อืม
เจ็ดวันสิบห้าวันหรือเดือนเลยประมาณนี้ครับขายทีจะบวกสัก แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ก็
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ได้ครับ
อืม ก็โอเคนะ
อ่าบอกได้ตัวนี้ก็แข็งแรงลงก็ลงไม่เยอะไม่คือเล่นแล้วไม่น่าตกใจหรอกตัวนี้ใช่ไหมนะครับ
<laughs> สบายใจตัวนี้
ครับแนวต้านก็อยู่ประมาณสามสิบเก้าคือสี่สิบบาทแนวต้านเขานะ
อืม ครับ
ถ้าจะได้ขายชุดแรกๆแต่แถวสามสิบเก้าจุดเจ็ดห้าอะไรประมาณนั้นนะครับคือใกล้ๆต้านก็ปล่อยอะนะครับประมาณนั้นส่วนใหญ่ก็
อืม อ่า
สไตล์พวกเราอ่ะถือกันไม่ยาวมากอยู่แล้วนะครึ่งเดือนหนึ่งเดือนนี้ก็ถือว่า
อ่า นานแล้ว <laughs> อ่ะ
ยาวเป็นช่วงชีวิตกันแล้ว นะครับ อ่านะครับอ่ะตัวต่อมาครับ
อ่ะ แต่ละตัวนี่สบายใจกว่าตัวที่ผมถืออยู่ทุกตัวเลย
อ่ะตัวนี้เออตัวนี้
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับ ตัวที่ผมถือไม่มีอยู่ใน list วันนี้นะครับ <laughs> อ่ะ ตัวต่อไปครับ วี แอล ครับ
วี แอล นะครับ วี แอล วี แอล นะครับก็ อ่า วี แอล วี แอล นี่ต้องบอกว่าอ้อส่งเขา หลังจากที่พักลงมายาวเหยียดมากๆตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะโอ้มาชาติปังไหนเนี่ยโอ้ยาวไม่ต้องไปสืบหาชาติตระกูลกันเลย น่าจะมาตั้งแต่ยุคการะเกดเลยนะครับ <laughs>
<laughs>
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มกลับตัวนะครับยกตัวทำให้ low ขึ้นมาแล้วทำให้ high สำเร็จเนี่ยขึ้นมาจ่อต้านของคลื่นชุดนี้เรียบร้อยแล้ว น่าสนใจตรง volume peak ขึ้นมาเรื่อยๆค่อยๆ peak ขึ้นไปเรื่อยๆนะนะ
อืม
stop loss พอยก break high ได้ stop loss ก็จะอยู่ที่นะครับตาม Dow Theory ก็ไปอยู่ตรงนะครับตรงตรง
หนึ่งจุดหนึ่งสองหนึ่งจุดสอง
เอ่อประมาณหนึ่งจุดสองสอง นะครับหนึ่งจุดสองไม่ลึกมาก
หนึ่งจุดสองสอง
stop loss ก็ไม่ลึกมากโอกาสไปต่อมีสูงนะครับแนวต้านที่จะรอถัดไปก็คงเป็นเป็น lower high นะครับตรง คือโซนแรกหนูว่าประมาณ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ก่อนนะโซนนี้ก่อน lower high ตรงนี้ก่อนที่จะไปเจอกันนะครับ
อืม
การขึ้นมาแบบนี้โอกาสจะย่อตัวพักตัวมีบ้างยังขอเช็ค time frame ชั่วโมงนิดตัวนี้ครับ
อันนี้เหมือนเจ้าแอบเก็บของมาจารย์ทรงมันเหมือนไหม
อ๋อ ก็ ก็ไม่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 เชิงแอบแล้วตอนนี้เริ่มเริ่ม เริ่มเปิดหน้ามาเก็บกันแล้วตอนนี้ <laughs> ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะพักตัวนะสำหรับของ
<laughs> เปิดหน้าแล้ว อืม
วี แอล นะครับ stop loss ดูถ้าไม่ลึกมากอะไรมากและสามารถถือกลางอาจจะถือยาวอาจจะเป็นต้นเทรนได้ตัวนี้นะครับมีสิทธิ์เป็นต้นเทรนได้เพราะ
อืม
divergence divergence มาพร้อมมากรุนแรงแล้วก็ volume ส่งมาเยอะแบบนี้นะครับ แล้วถ้าแบบนี้พรุ่งนี้จอแบบนี้ต้องบอกว่าน่าติดตามพรุ่งนี้มีมีโอกาสแนวนี้นะแนวนี้มักจะเปิดกระโดดได้นะครับ
อ่า
มีสิทธิ์เปิดกระโดดข้ามต้าน งั้นพอเปิดกระโดดข้ามต้านนะครับต้องบอกว่า ถ้าเปิดกระโดดกันไม่ไกลมากเพื่อนๆที่ day trade เป็นน่าจะไล่คือเออเปิดกระโดดไม่ไกลมากต่อให้ไม่
หน้าอะไร
day trade ก็เล่นได้
อ่าฮะ
อ่าแต่ถ้าเกิดเปิดกระโดดไกลมากปล่อยพวก day trade เขาว่ากันเลยนะ
เฮ้ยจานแต่ อาร์ เอส ไอ มันเกินเจ็ดหมื่นเจ็ดเจ็ดสิบแล้วนะเออ
overbought มัน overbought แต่ว่าลักษณะ peak ยัง peak ใน volume อยู่มีสิทธิ์มีสิทธิ์เปิดกระโดดก่อนแต่เปิดแล้วเปิดแล้ววิ่งหรือเปิดแล้วร่วงอันนี้อีกเรื่องนะเออมีสิทธิ์เปิดกระโดดสำหรับพรุ่งนี้นะครับสำหรับวี
อืม อ่ะ โอเค
แอล มีโอกาสสูงนะครับอ่าถ้าให้สวยคือภาวนาเขาย่อลงมาหน่อยก็ได้นะ
<laughs>
ย่อลงมาก่อนแล้วค่อยเล่นอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเพราะวันนี้เขาก็ไม่ได้หนีไปไกลนะเนี่ยบวกกี่เปอร์เซ็นต์อะประมาณห้าจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ห้าจุดสี่
วันนี้บวกยังไม่หนีไกล stop loss ก็ไม่ลึกมากคือลงมาก็ไม่หวาดเสียวไม่ไม่ไม่เจ็บตัวมากครับมันเป็นต้นเทรนนะตอนนี้นะครับ
อืม
แนวต้านแนวต้านของ วี แอล เมื่อกี้ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะให้ไปแล้วนะครับต้านแรกนะครับส่วนต้านไกลๆถัดไปน่าจะต้องเจอประมาณแถวๆ อี เอ็ม เอ สองร้อยสายสิญใหญ่นะประมาณนั้นนะ ประมาณใกล้ๆ
<laughs>
หนึ่งจุดห้าศูนย์ ประมาณนั้นนะครับ สายสิญนี้ถ้าผ่านได้ก็จะเป็นขาขึ้นเลยนะชุดนี้
โอ้
จะเป็นเทรนขึ้นได้เลย
ก็ กว่าชนเส้นสองร้อยก็กำไรไปเท่าไหร่แล้ว
เออนะครับก็ค่อยๆ take ไปเรื่อยนะเออนะครับสำหรับขาเล่นสั้นอย่างพวกเรานะครับ
อ่ะตัวต่อไปครับ
อ่ะ
IVL ครับ
IVL นะครับ IVL ครับขาใหญ่ขาใหญ่เซ็ตห้าสิบเซ็ตห้าสิบ IVL นะครับเซ็ตห้าสิบ IVL นี่
อืม
sideway นะครับก็ sideway มานานนะครับหลังจาก sideway ก็พักเป็น sideway down ลงมาแล้ววันหลังก็มาแตะเนี่ยคลื่น low ตรงนี้ครับแตะเสร็จก็เริ่มกลับตัวแล้วกลับตัวผ่าน อี เอ็ม เอ สองร้อยสำเร็จนะครับยืนเหนือ อี เอ็ม เอสองร้อยสำเร็จวันนี้พร้อม
อืม
volume ที่ peak ขึ้นมานะครับแต่โดยสไตล์ของหุ้นตัวใหญ่แบบนี้นะครับถ้าจะตามก็ stop loss ยังไม่ลึกมากนะครับนี่ stop loss อยู่เนี่ยครับตาม Dow Theory ก็อยู่ประมาณแถวๆ สี่สิบสามจุดสองห้า ตรงนี้ครับตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า
อืม
ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะตามเลยเทรดเลยก็ยังพอได้และลักษณะเนี่ยถ้าตี trend line จะเห็นว่านี่เป็นการ breakout trend line แล้วนะครับ breakout trend line ก็อาจเป็นตั้งต้นขาขึ้นอีกรอบหนึ่งเพื่อขึ้นไปทำ test ต่อทีนี้ตัวจะ test high ใกล้ๆเขาก็จะมีแถวๆ สี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ก่อนนะครับ test ตรงนี้ก่อนถ้าผ่านไปได้ก็เนี่ย lower high ตรงประมาณแถวสี่สิบแปดบาทนะครับตรงนี้โซนนี้ stop loss ก็ไม่ลึกมากก็สวยครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่ที่ที่ก็น่าจะพอพอฝากผีฝากไข้กันได้ในช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่อยู่ห่างจาก stop loss ไม่ลึกอ่ะ
อืมก็ใช้ได้อยู่
ก็ได้เสี่ยงต่ำเออครับอ่ะตัวต่อมาครับ
อ่ะ ตัวต่อมาครับตัวนี้เราแทบจะขี่คอกันมาแล้วนะอาจารย์
ครับ
อ่ะโฟร์ครับ
โฟร์เอามาดูซิพี่เต่าบินยังบินต่อไหมนะโฟร์นะครับแต่โฟร์เราเคยบอกว่าเขานะทรงเขาสวยมากอะนะครับ
ใช่ครับ
อ่าทรงเนี่ยเข้ามาพอ breakout ไปได้นะครับเขาพักแค่วันเดียวเมื่อวานนี้พักวันนี้แล้ววันนี้ไปต่อเลยนะครับแล้วการไปต่อของวันนี้จุดนี้ของเขาคือ
โอ้โห
all time high นะครับเป็นการสร้าง all time high ใหม่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสองห้า
แล้วขึ้นแบบแข็งแรงมากเลยนะอาจารย์
นะครับ งั้นพอผ่าน all time high เรียบร้อยไปแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าแนวต้านไม่เจอ
อืม
งั้นแนวต้านแนวต้านก็จะเป็นแนวต้านอ่าเขาเรียกเชิงจิตวิทยาไปเรื่อยๆก็ห้าสิบหกบาทแนวต้านถัดไปนะครับของเขานะครับ
ยังไงล่ะทีนี้ อืม
stop loss stop loss ก็ถึงเลื่อนมาเลยอยู่ตรงนี้ครับแถวห้าสิบสองบาทนะครับเอองั้นห้าสิบหกบาทคือมันมันอีกนิดเดียวมีสิทธิ์ผ่านไม่มีสิทธิ์ผ่าน
ห้าสิบสองอืม มีสิทธิ์
ทีนี้พอเป็นแบบนี้เนี่ย แนวต้านแบบนี้ต้องไปตี Fibo วัดกันเลยแหละถ้าแบบนี้นะ
อ่า โอ้โห งานงานยุ่ง
นะครับ
งานยุ่งอีกพี่โบ
ลองดูลองดูนะลองมา
<laughs> อ่ะลองดูครับ ลองดู
เพราะว่าตอนนี้เขาผ่านเป็น strong B ไปเรียบร้อยแล้วครับ
จิ้ม จิ้มไม่โดนจัน
อ่า strong B strong B นะครับอ่านะครับมาดูกันนะครับปั๊บอ่านะครับเพราะฉะนั้นขอหดมันนิดนึงอ่านะครับก็
อืม
แนวต้านนะครับผมมองว่าถ้าเกิดขี้เกียจตีที่จะตั้งค่าเพิ่มนะเป็นว่าถ้าหากว่าเขาทำเป็น strong B ก็อยู่หน้าโซนอะไรสักหกสิบบาทตัวกลมๆมีสิทธิ์ไปถึงเพราะมันผ่านผ่าน wave B ตัวนี้มาแล้ว
อือฮึ
ถ้าเขารอบนี้ถ้าเราจับว่าคลื่นนี้เป็นคลื่นของที่จะทำเป็นเหมือนชุดนี้คือหนึ่งและนี่เป็น wave สองนะถ้ามองแค่คลื่นนี้นะไม่มองยาวนะมองแค่คลื่นนี้เนี่ยเขาอาจจะไปทำ ร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ประมาณแถวแถว หกสิบสี่จุดเจ็ดห้า ได้
อืม
อ่ามีสิทธิ์ไปไกลเพราะว่าแรงเต่าบินดูดีมากช่วงนี้นะครับก็น่าติดตามสำหรับตัวเต่าบินครับนะครับ
อ่ะ
อ่านะครับ
ครับ
stop loss ก็ตามที่บอกประมาณห้าสิบสองบาทวันนั้นนะครับโอเคครับอ่ะ
อืม ก็โอเคอยู่ อ่ะ
อ่ะ
มีคำถามหนึ่งครับมาคอมเมนต์มาใน
ครับ ครับ
คลิปเมื่อวานนะครับ คุณชดาศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ ครับ
อ่า บอกว่าติดตามทุกวันค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่ให้ข้อมูลดีๆ ให้ติดตาม มีคำถาม อ่า อยากปรึกษาอาจารย์หน่อยว่า ซี เอ็ม อาร์ น่าจะจุดบั้งไฟพญานาคอีกไหม
ซี เอ็ม อาร์ นะมาดูมาดูซีเอ็มอาร์
ใช่จะพาขึ้นรถไฟเหาะอีกรอบไหม
อ่ามาดูกันสิว่าสวนสนุกยังเปิดไหมมาดูกันนะนะครับ
อันนี้ก็
ซี เอ็ม อาร์
<laughs> โอ้โหลากไส้กัน
ต้องบอกเป็นหุ้นที่สนุกมาก ซี เอ็ม อาร์ สนุกมากนะดูเขา
ไส้อู
ต้องอืมคือโอเค ซี เอ็ม อาร์ นี่เขาจะมีเนี่ยประเภทว่าไต่หน้าผงหน้าผาเห็นอยู่เรื่อยนะรอบนี้คือขึ้นเสร็จในเวลาลงพี่เขาก็ลงแล้วทำโลใหม่ด้วยนะ
อืม
แต่ชุดนี้อ่าชุดนี้หลังจากบิ๊กไว้เสร็จก็พักตัวเนี่ยการพักตัวก็ลึกเกิน
หมด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นเริ่มกลับตัว
อืม เริ่มครับ
กลับตัวแล้วก็แต่ละช่วงการกลับตัวต้องระวังแบบนี้หนึ่งครับถ้าเขาเปิดกระโดดอย่ายุ่งเขานะเปิดกระโดดไกลๆสังเกตไหม
ใช่ครับ
นี่เปิดกระโดดเปรี้ยงใช่ไหม
ใช่
ครับเวลาที่เปิดกระโดดเขาจะมีนี่เลยเออจะลากลงแหลมหลังบิ๊กไว้ก็อย่าพึ่งทีนี้โซนนี้เป็นไงบ้างในขณะนี้อ่าขอดู
ลงลากลงตลอด
indicator ก่อนนะครับ indicator อ่าถ้าเขาพักลงมาตัวนี้ย่อลงมานะรอย่อถ้าไม่หลุดประมาณ สองจุดเก้า นะถ้าไม่หลุด สองจุดเก้า เริ่มมีอาการเด้งน่าสนใจ
อืม
น่าสนใจตัวนี้นะครับแล้วก็สังเกตนี้ถ้าจะว่าว่าจะรอมันมันมัน big white เมื่อไหร่ให้รออ่าสัญญาณสำคัญก็คือถ้าเกิดว่า อาร์ เอส ไอ เริ่มทำ new low เมื่อไหร่นะ
อือฮึ
มีสิทธิ์เด้งเมื่อนั้น
อ่า
อ่าดูไอ้แต่ว่ามีมี new low ไหมแล้วก็ต้องดู divergence ประกอบว่าไม่ใช่เป็น bearish divergence นะคือบางที new low เนี่ยไม่ใช่ new low เป็น new low เพื่อ lower ด้วยนะ <laughs> ต้องระ
ตัวนี้ตัวแสบอยู่แล้ว
เออ อ่าตัวนี้เป็นตัวแสบสนุกครับคือตัวตัวนี้ให้ทั้งสองฝั่งนะเขามี reward แล้วก็มีบทลงโทษพร้อมเลยนะ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นนั้นโซนชุดนี้โซนชุดนี้ถ้าตั้งมองตอนนี้นะตัวนี้เขามีโอกาสไปต่อนะมีสิทธิ์ไปต่องั้นถ้าแต่ว่าสมมติพรุ่งนี้พรุ่งนี้ถ้าราคามันเปิดมาคลานคลานแถวแถวสามจุดศูนย์หก
อืม
สามจุดศูนย์สี่ สามจุดแปดนะคลานแถวแถว อี เอ็ม เอ ห้านะ
อืม
เข้าได้ไหมอ่างั้นดู stop loss เขาก็อยู่ตรงนี้ครับ stop loss เขาประมาณโซนสัก
สองจุดเก้า
เออประมาณ สองจุดเก้า stop loss นะถ้าผ่านไปได้แนวต้านแรกที่จะเจอก่อนคือ สามจุดสองศูนย์ ตรงนี้ที่เคยเป็น double top แล้วร่วงลงมาพักตัวครั้งที่แล้วใกล้ๆ
อืม
สามจุดสองศูนย์ คอยดูก่อนว่าเขาเขาเขามีเอ่อ
คอยดู มีท่าทีจะไปทางไหน
เออท่าทีไปทางไหนนะครับ
อ่า
ถ้า bid offer เข้าดีๆเขามีสิทธิ์ทะลุไปเพื่อชนกันตรงนี้แถวๆ สามจุดสามสอง
อืม
มีสิทธิ์ไป test กันได้เลยเพราะว่า
ต้านเก่าเขา
เออแล้วก็ดูแบบนี้ว่าถ้าพรุ่งนี้เซ็ตมีลักษณะแบบไม่ได้บวกแรงซึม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 นะถ้าซึมซึมลักษณะเซ็ตซึมซึมมันเหมือนกับฝนตกฝนตกไอ้พวกนี้กบเขียดจะมาใช่ไหม <laughs> จะเดี๋ยวจะร่าเริงจะร่าเริงนะ
ไม่รู้ อาจซื้อตัวนี้ไว้อาจจะได้ขี่บั้งไฟก็ได้
เออ เออแล้วตอนนี้เขาเขากลับตัวแล้วมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ ทุกเส้นละ อี เอ็ม เอสองร้อย
เออ
อี เอ็ม เอ อะไรผ่านเรียบร้อยหมดแล้ว
เส้นห้าก็ยืนเหนือละอืม
นะมีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะไปต่อได้แต่มีมีสิทธิ์ได้ได้เบรกกันแรงดูดู bid offer ดู volume ดีๆนะครับมีสิทธิ์ตัวนี้ครับ
อ่าครับ
อ่า
เราเคยสอนไปแล้วนะครับ
ครับ
ดู bid offer ดู
อ่า
volume ยังไง เราไปดูในคลิปเก่าๆได้
ครับ อ่านะครับก็ครับคร่าวๆโดยประมาณนะครับครับ
คร่าวๆ โอเค
ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันมานะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด
ครับ
Subscribe กดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกเม้นต์ทั้งเม้นต์ของเออผมนึกไม่ออกแล้วใครนะที่เม้นต์แนะนำมาว่าเมื่อวานนี้เสียงเบามากต้องขออภัยจริงๆนะเมื่อวานอาจจะวางไมค์ไว้ไกลเดี๋ยววันนี้มาดูกันใหม่นะเสียงเบาไงก็บอกด้วยนะครับ
อ่า วันนี้อาจจะเสียงแตกนะ
เออนะครับครับอย่าลืมพบติดตามกันแล้วกดไลค์กด
อ่า
Subscribe กดแชร์นะครับ
อ่า ครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไปสอนที่ปรึกษาการเงินใหม่ก่อน
นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ